보란 듯이 무너졌어. 파란 끈 거차치 하카치 หลังจากนั้นชีวิตการเป็น trainee ของฉันมันก็เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ฉันว่าฉันก็เริ่มจะพยายามแล้วนะ แต่ผลลัพธ์ของมันทำไมมันถึงยังเหมือนเดิมเลยอะ รอด้วยจ้า กิจวัตรประจำวันของฉันมันก็เริ่มต้นโดยการตื่นแต่เช้า แล้วก็ออกไปวิ่งเจ็ดโมงเช้า โอ้ยจะบ้าตาย จากนั้นก็เข้าฝึกซ้อมการร้องเพลง <laughs> ซึ่งก็คงจะรู้นะคะว่าเสียงของฉันน่ะมันชวนทรมานแค่ไหนอะ แล้วจากนั้นตอนบ่ายถึงดึกก็เข้าคลาสเต้น เหนื่อยจนน้ำตาจิไหล ฉันน่ะยังห่างไกลเพื่อนๆแบบสุดๆ ทุกคนที่ผ่านการออดิชั่นเข้ามาได้เนี่ย เก่งตัวจริงเสียงจริงกันทุกคนเลย คนสวมรอยเข้ามาแบบฉันยิ่งดูแตกต่างยังไงแปลกๆ
อืม รอดูกันต่อไปก่อนแล้วกัน ใจเย็นๆนะ
เฮ้อเฮ้อเศร้าใจจัง เหนื่อยก็เหนื่อย ท้อจะไม่รู้จะท้อยังไงแล้ว ฮือฉันอยากกลับบ้าน ถ้าบอกความจริงทุกคนแล้วก็เขาจะด่าแรงไหมนะ แต่ว่าโชคดีที่ฉันมีเพื่อน buddy คอยส่งเสริมให้พลังบวก เหมยลี่คอยให้กำลังใจฉันตลอดมา อย่าเศร้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็คงดีขึ้นเอง ตรงนี้อาจจะยังผิดที่ผิดทางไปสักหน่อย เออ วังนี้วังหยุดพอลีไปกินข้าวกันดีฝ่า ช่างนักกักเพื่อนคงจริงเอาไว้เลี้ยว ไปด้วยกันนะคะ และวันนั้นที่ร้านอาหารจีนร้านนั้นนั่นเอง ฉันก็ได้เจอกับเขาดาวจรัสแสงของฉัน หล่อวัวตายควายล้ม หล่อจนส้มหยุด เจอฮั่นเป็นเพื่อนคนจีนของเหมยลี่ เขาก็เป็นหนึ่งในเด็กจีนที่ผ่านการออมาได้ในปีนี้ แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงมาด้วยอีกหนึ่งคน แต่ทั้งหมดนี้อยู่คนละค่ายกัน จะได้พบปะตามประสาคนจีนด้วยกันก็ต่อเมื่อวันหยุดตรงกัน ซึ่งก็นานนานนานทีมากๆ วันนั้นเพื่อนคนจีนคุยด้วยกันอย่างออกรส ฉงเฉงฉี่ฉา ฉันฟังที่เขาพูดไม่รู้เรื่องหรอก แต่ก็เออตามตามเขาไปนะ แต่เอาจริงๆ ถึงจะพูดไทยตอนนี้ฉันก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ หูอื้อตาลายไปหมด เพราะว่าฉันมัวแต่มองหน้าของเจ๋อฮัน ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ชงเชงชงเชงชีเฉียวหัว ฮ่อฮ่อชีเฉียวหัวหมาเอ็งเอ็ง ตั้งแต่นั้นมาฉันก็มีกำลังใจในการฝึกฝนขึ้นอีกเยอะ คราวนี้มาพร้อมกับกำลังกายกำลังใจเกินร้อย ทุ่มสุดตัวแต่ผลที่ออกมานั้นโพรันทึชีมูนอจอดสอพารากุนตูนก็ชาชีฮากาจี ห่วยแต่คือเก่าแฮ่ แต่ถึงยังไงตอนนี้ฉันก็ไม่ค่อยจะซึมเศร้าอะไรแล้วก็เพราะฉันขอไลน์คุณเจ๋อฮั่นมาจากเหมยลี่ยังไงเล่า และเมื่อกลับมาถึงห้องฉันก็จะทักไลน์ไปหาคุณเจ๋อฮั่นเสมอ แต่เมื่อไหร่ที่เขาตอบมาฉันก็จะนอนหลับฝันดีมีกำลังใจสู้ในวันถัดไปเลยล่ะ วันต่อมาขณะที่ฉันและเหมยลี่กำลังเดินอยู่ในสตูดิโอเพื่อไปฝึกซ้อมตามปกติ ฉันได้เจอกับคนคนหนึ่งที่ฉันเคยปลื้มมากๆเลยตั้งแต่มาที่เนี่ยก็ดันลืมไปซะสนิทเลยคนคนนั้นก็คือคุณซาร่า คนที่เคยชนะการออดิชั่นจากประเทศไทยก่อนหน้าฉันปีหนึ่งนั่นเอง เอ๊ะคุณซาร่าสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะสสวัสดีค่ะ <laughs> ไอตัวสวมรอยอย่างฉันก็ไม่กล้าจะไปทักเขาหรอกแต่เหมยลี่นี่สิ ลุงพี่ซาร่าเจอกับวังนาหรือยังคะคงไทยเหมือนลุงพี่เลยนะคะเออ อ๋อเห็นในข่าวแล้วค่ะยินดีด้วยนะคะที่ชนะการออดิชั่นเข้ามาได้เออเออค่ะฝากตัวด้วยนะคะเคยดูคลิปเต้นของพี่ซาร่าชอบมากๆเลยไอดอลเลยค่ะ แหมไม่ขนาดนั้นหรอกมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะคะเราคนไทยด้วยกันไม่ต้องเกรงใจค่ะ
วังนานี่เก่งมากๆเลยค่ะ ออกครั้งเดียวก็ผ่านเลย
เฮ้ยอย่าพูด โอ้โหเก่งจังพี่นี่ออตั้งห้ารอบห้าปีกว่าจะผ่านมาได้นะเฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะฟลุกมากกว่านะคะ หลังจากที่เจอพี่ซาร่าแล้วฉันก็ไปฝึกตามกิจวัตรประจำวันเมื่อได้มาเจอพี่ซาร่าไอดอลของตัวเองก็ทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจมากขึ้นเอาล่ะฉันจะสู้ๆล่ะนะ เมื่อถึงที่พักแล้วฉันก็ทักไปหาคุณเจ๋อฮั่นเหมือนเดิมแต่เขาไม่ตอบฉันมาหลายวันแล้วละไม่ได้อ่านที่ฉันทักไปด้วยฉันบ่นเรื่องนี้ให้เหมยลี่ฟัง โอ้ยทำไมคุณเจ๋อฮั่นไม่ตอบแชทฉันเลยนะหายไปเลยอะ
พี่เขาป่วยนะสิคะ
เอ๋
พี่เจอฮั่นเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ที่ผ่านมาก็ป่วยอยู่บ่อยๆ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคงมุมานะพยายามมาก ถึงจะป่วยก็ไม่ยอมถอยกักฟังสู้เรื่อยมา แต่ก็มีอยู่หลายครั้งที่อาการป่วยจะรุนแรง ถึงขั้นต้องล้งหมองนองเสือกันไปเลย คราวนี้ก็คงจะเหมือนเดิม
เอ๋แบบนี้ก็แย่เลยดูซิแล้วเนี่ยทางพี่เลี้ยงเขายังดูแลอยู่ใช่ไหมะ
ตังปกติถ้าเขาป่วยแล้วแจ้งพี่เลี้ยงเขาจะพาส่งโรงพยาบาลนะคะ แต่หลังๆพี่เจอฮั่นเขาจะลาป่วยเองเฉยๆมากกว่า เพราะค่ารักษาแพงมากๆเลยนะคะ แล้วพี่เขาก็อยู่หอนอกคงเลียวด้วย ก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
หา งั้นแบบนี้ก็แย่เลยซิเราไปดูพี่เขากันไหม ใครจะเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำล่ะแบบนี้
ทางแบกนังไม่ไล่เหล็กคากมันผิดกฎของค่ายเรานะคะ เราคงทางได้แค่เป็นห่วงเท่านั้น
ใจฉันเต้นเป็นห่วงพี่เจอฮั่นมากๆ ไม่รู้ทำไงดี นึกออกแล้ว ปรึกษาพี่ซาร่าดีกว่า พี่ซาร่าคะ พอดีเพื่อนที่เป็นเทรนนี่ด้วยกัน เขาป่วย เราจะไปเยี่ยมเขาได้ไหมคะ เอ๊ะ แล้วทำไมไม่แจ้งพี่เลี้ยงล่ะคะ เขาอยู่คนละค่ายกับเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่าได้แจ้งพี่เลี้ยงไหม เขาอยู่คนเดียวด้วยค่ะ เอ๊ะแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคะ ติดต่อไม่ได้เลยเหรอ แบบนี้ก็คงอาการหนักล่ะ ถ้าแบบนี้ก็ต้องไปดูซะหน่อยแล้วนะ ฉันคุยกับพี่สาร่าจบก็ตัดสินใจทันที ต้องไปดูอาการพี่เจอฮั่น ตอนนี้ก็ยังไม่ดึกมาก ฉันหลอกถามที่อยู่พี่เจอฮั่นจากเหมยลี่ แล้วก็ออกไปทันที น่าจะห้องนี้สินะ พี่เจอฮั่นเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ฉันวันนาเองค่ะ เอาข้าวมาส่งค่ะ
เธอมาที่นี่ได้ยังไง เธอรีบกลับไปซะเถอะ
ฉันเป็นห่วงเลยซื้อข้าวมาให้นะคะ
เอาวางไว้หน้าห้อง แล้วเธอก็รีบกลับไปซะ
เออ ค่ะค่ะ เฮ้ย คนอุตส่าห์เป็นห่วงดันมาไล่กันซะได้ เมื่อมีมือดีมาแอบถ่ายวันนาแล้วเอาไปลงโซเชียลจนเกิดเหตุการณ์วิกฤตขึ้น วันนาเหมยลี่และพี่เจอฮั่นจะเป็นอย่างไรติดตามสวมรอยออดิชั่นต่อในตอนที่สามตอนหน้านะคะ โอ้ยวันนาไม่น่าเลย
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า